มุมนี้หนูเป็นมากี่รอบละ
ครับไอเป็นมาประมาณสองสามรอบแล้วฮะ
อืมหนูใส่รองเท้าอะไรได้ปกตินะเพียงแต่ว่า
ครับ
หนูจะต้องทำแผล
ครับ
ถ้าน้องดูแลแผลหายก็คือหายมันก็จะปกติแต่น้องก็ต้องเลิกงัดแงะอย่าไปงัดแงะ
ครับ ครับ
ที่น้องตัดลึกเข้าไปก็เพราะว่าเวลาเราตัดโค้งเข้าไปมากๆอะค่ะขี้ดินมันจะเข้าไปอยู่น้องก็เลยตัดส่วนนั้นทิ้ง
อ๋อ ครับ
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นการตัดลึก
อ๋อ
เนาะ เนี่ยอันนี้ไม่เป็น
ครับ
เนี่ยหนังพวกนี้ค่ะต้องตัดออกเนี่ยดูดูเห็นไหม
อ๋อครับ
เนี่ยหนังมันกดอยู่บางทีมันจะทำให้เราเจ็บแล้วก็หนีบหนังออกถ้ามีขี้เล็บอย่าตัดกินเข้าไปเนาะ
ครับ
ห้ามเอากรรไกรตัดกินเข้าไปเราเคลียร์ออก
ครับ
งัดขี้เล็บขึ้นอย่างเงี้ยแค่นี้แต่บางคนพอเห็นสีดำก็จะตัดกินเข้าไปทีเนี้ยเขาจะกลายเป็นเล็บขบ
อ๋อ ครับอ๋อ
พอเราตัดลึกเนื้อมันก็จะมาเบียด
ครับ
ส่วนมากหนูจะเจ็บตรงนี้หรือหนูเจ็บตรงโคน
ติดตรงโครงอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามนะลูก
อืม
ยังหนึ่งสองน้องเอ้ยออกมาแล้วลูก
ครับ
อืมเสร็จอืมหนูลองกดดู
นี่ ครับ
แตะดูแตะดูเลยอ่ะ
ครับแต่ตรงนี้ครับ
อ่ากดดูเลยโล่งไหม
ครับโล่งไปเยอะ
อืม